เรามาดูแกะกันค่ะ ว้าว วันนี้เรามาดูแกะกันนะคะโอ้ย แกะหรือแพะ <laughs> เป็นแกะหรือแพะพ่อ โอ้ยมันมีเขาด้วย ถ่ายรูปแกะสวยๆไปให้เพื่อนดู เนี่ยเห็นไหมนี่ เขาจะมากินหญ้า กินหญ้าบริเวณ ริมคลองนะคะ อันนี้ก็คือม้านะคะเพื่อนๆ อยู่ในสวน พีซีแลนด์ที่ อยู่ที่หนองบัวซอนะคะ อยู่ที่บ้านโนนทันนะคะ เป็นฟาร์ม มีม้ามีสวนสัตว์เยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนๆใครอยากมาเชิญได้นะคะ บ้านโนนทัน อำเภอหนองบัวซอ